มากัน สาวหมอลำ15 โมง สวัสดีนะคะ พี่ๆน้องๆแฟนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ เสียงอยู่ไหนจะเสียงใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ เขาสันสาดสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบิด ย้อนที่ฝุ่นนางไง อ้าว เงาเงาเงาสำหรับเจ้าเงาเงาเงาชีวิตของเราคือหัวใจมัน สวัสดีนะพี่น้องแฟนๆทุกท่านนะคะที่กำลังเดิน เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา เป็นกันไงงงบ่สนหัวกอดผู้ใดเป็นหน้าเวทีก็บ่สั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หนู ก็เรียกอะไรหนูเป็นนักร้องผู้หญิงหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะมีแม่ยกพ่อยกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ
จริงเมื่อกี้โอนสดๆเลย20,000น่ะ
เพราะปกติเขาจะมีแต่แบบนักร้องผู้ชายที่เป็นแม่ยกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมขอบคุณมากจริงๆค่ะ
นักร้องผู้ชาย ฝากสักนิดนึงเมื่อไหร่จะมีแบบเพลงใหม่ๆหรือจะไปเจอยังไงบ้าง
ก็เร็วๆนี้แน่นอนเพราะตอนนี้ก็กำลังเตรียมแผนที่จะถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่ใช่ค่ะ
จะได้เจอจะได้ดูกันเร็วๆนี้
ใช่แล้วค่ะก่อนหน้านั้นก็จะมีเพลงฝนต้องสาปปล่อยออกมาแล้วก็มีแฟนโง่ๆนะคะก็ขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆด้วย
ค่ะ ไม่ต้องหันมาทางนี้แฟนโง่ๆ
<laughs> ทำไมคะรู้สึกกระเทือนเหรอคะ
รู้สึกจะกระเทือนอย่างนี้
เอ๊ะยังไงมันกระเทือนหลายคนนะคะเนี่ยด้า <laughs> วันนี้เนี่ยตัวตั๊กแตนเองเนี่ยก็มี สินค้ามาด้วยเหมือนกัน
ฝากร้านเลย
ฝากร้านบองแตนบองแตนอยู่ตรงไหนไม่รู้
อยู่ตรงบูธที่เท่าไหร่
ด้านหลังเหรอ
ด้านหลังสุดเลย
ด้านหลังสุดเลยนั่นแหละไปตรงแถวๆด้านหลังนู่นแหละ
มีอะไรบ้างแนะนำอะไรบ้าง
ก็จะมีน้ำปลาร้าบองแตน
อร่อยมาก
มีน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนทรงเครื่อง
โอ้ย
อุ้ยอร่อยที่สุดในโลก
เดี๋ยวจะไปรอที่นู่นเนาะที่บูธอะไรอย่างนี้
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่แล้วช่วงนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับตั๊กแตนชลดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพลงเพราะมากนี่บอกว่าแค่ส่วนหนึ่งนะคะนี่คือโชว์เปิดงานของเราเริ่มแล้ววันนี้นะคะสำหรับใครที่อยู่บริเวณของ Central Westgate นะคะทุกคนไม่ว่าจะอยู่ชั้นบนชั้น2หรือว่าชั้นล่างบริเวณนี้มาที่งาน A Fair by A Supachai ได้เลยแน่นอนวันนี้ทุกคนจะได้เจอกับแม่งานของเราและแม่งานของเราพร้อมแล้วขอหลีกทางสักนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้การเปิดตัวของเรายิ่งใหญ่และอลังการไม่ต้องห่วงนะพี่เอเขาไม่ได้โหนสลิงมาแน่นอน <laughs> เดี๋ยวพี่เอจะเปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่ชุดเขาจะเป็นยังไงมาลุ้นกันและตอนนี้ขอให้ทุกท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับกรี๊ดดังๆคุณเอ ศุภชัย ขอเสียงปรบมือดังๆกับเอ ศุภชัยค่ะ โอ้เปิดตัวยิ่งใหญ่และอลังการมากๆค่ะพี่เอ ศุภชัยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ดาด้าค่ะ
พี่เอ นี่กินเน็ตบุ๊กลงแล้วนะ
พี่เด่นบุ๊กลงแล้ว
เป็นซีนการเปิดตัวงานอีเวนท์ที่นานที่สุดในโลกนะคะ
ใช่ไหมลูก
เพราะว่าเดินมาจากหน้าห้างค่ะ
ใช่เดินมาจากหน้าห้างเลยค่ะแล้วดาราก็เยอะมากเลยลูกขาแบบว่า วันนี้นะคะเหมือนกับว่าปลื้มปิติมากนะคะ ทุกคนได้เจอกับน้องๆดารานะคะ แล้วก็ได้กินของกินที่อร่อยพี่เอรู้สึกว่ามันเหมือนกับสิ่งที่เรารอค่ะ รอเพื่อจะมีวันนี้พี่ด้าค่ะแล้วเวลาเห็นภาพแล้วน้ำตาจะไหลอะค่ะ คนเยอะมากร้านค้ายิ้มกันหมดขายดีไหมคะพี่แมน
ขายดีไหม
ขายดีมากขายดีกันทุกร้านเลยค่ะ
ขายดีไหมคะอ๋อ่
ใช ใช่ค่ะนะคะนะคะ โอเคค่ะพี่ด้านะ
ค่ะ เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะคะ
ค่ะ
พี่เอจัดงาน A Fair ในวันนี้
ค่ะ
แล้วร้านมาคือประมาณ60กว่าร้าน
ใช่ค่ะพี่ด้า
แล้วที่น่าตกใจคือดาราเหมือนงานประกาศรางวัลค่ะ
ดารา จริงๆแล้วคือก็เหมือนลูกแล้วก็เหมือนน้องเหมือนคนในบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
วันนี้อะค่ะเหมือนเรามีงาน A Fair ขึ้นเราก็บอกว่าพี่เอมีงานดีๆ ได้ช่วยขายของคนด้วย แล้วก็ได้เอาของจากชาวบ้านนะคะมีความแบบว่าจากชุมชนจากต่างจังหวัดเอามาอยู่ในร้านเอแฟร์ทุกคนก็เลยมาช่วยกันด้วยน้ำใจอะค่ะเหมือนเราช่วยไปเขาช่วยกลับเขาช่วยกลับเราช่วยไปอะค่ะพี่ด้า
ค่ะ อื ม ค่ะ แล้ววันนี้แบบจริงวันนี้ได้เห็นเลยว่าคนรักพี่เอเยอะมาก
เนี่ยค่ะ พี่เอขอบคุณมากเลยพี่ด้าน้ำตาจะไหลเนี่ยพี่ดอยคุณนันชิตาทุกคนมากันหมดเลยอ่ะขอบคุณลูกแตนด้วยนะคะมากันหมดเลย
ค่ะ ใช่ จริง
อ่ะเราก็เอาดารามาเลยไหมพี่ด้า
และ จริงค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่พี่เอคนเดียวนะคะวันนี้ก่อนที่เราจะมา grand opening กันสำหรับงาน A Fair วันนี้ขอเชิญศิลปินดารานะคะขึ้นมาร่วมกันเปิดงานบนเวทีเลยเริ่มจาก
ได้พี่เอส
เด่นคุณงามเน
อ่ะ
ตร
ให้พี่เอสก็ได้ค่ะพี่เอสคนแรกเลยค่ะพี่ด้าค่ะ
พี่เอสก่อนพี่เอสก่อน
พี่เอสกันตพงศ์เชิญเลยค่ะพี่เอสค่ะพี่เอสกันตพงศ์ขึ้นไหวไหมคะพี่เอสค่ะพี่ด้าค่ะ
พี่เอสนะคะ
พี่เอสค่ะพี่มิกทองระยานะคะ
แล้วก็ พี่มิกทองระยา
พี่อแมนด้าออฟดัมนะคะ
คนต่อไป คุณอแมนด้าออฟดัมท่านนี้ก็ได้
พี่อแมนด้าออฟดัมนะคะ
ไหมอแมนด้ามานี้
เชิญเลยค่ะพี่อแมนด้าพี่แอนโทเนียนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ นี่เด่นคุณ
พี่เอสค่ะ เอามาเอสกับพี่เอสอีกคนหนึ่งนะคะขอมาอีกตัวหนึ่ง
มาเลยคุณแอนโทเนียโพซิลสวัสดีค่ะ
พี่เอสค่ะพี่เอสเขา
เด่นคุณค่ะ
เด่นคุณนะคะพี่จินยินนะนะคะ
ค่ะ
พี่พัมกิ้นนะคะ
ทำกิน
เชิญเลยเด่นคุณ
เชิญเลยเดี๋ยวด้านหลบให้
พี่จินพูดเป็นพิธีกรผู้ช่วยด้วยก็ได้พี่จินขาแนะนำหน่อยค่ะน้องอะไรคะ
ค่ะ นี่มาเลย
น้องโลลีค่ะ
ลองลี
น้องอะไรคะ
ค่ะมีใครบ้าง
น้องยุ่นนะคะ
น้องยุ่น
น้องภูมินะคะ
ใช่แล้วโอ้ยังมีอีกหลายคน
นี่ค่ะน้องเมเมนะคะน้องจินจินนะน้องเมเมนะคะน้องแก๊ปนะคะ
เมเม ค่ะ
น้องเมเมน้องแก๊ปนะคะ
โอ้เยอะมาก
น้องติ๊ตะนะคะ
ค่ะ
นี่นางงามเชียงใหม่นะคะนางงามเชียงใหม่นะคะ พี่ยูโดนะคะพี่ตาต้านะคะ
ค่ะ อันนี้หลบเดี๋ยวด้านหลบให้
หมดน้องหน่อยพนันชิตามาด้วยค่ะให้น้องหน่อยมาด้วยเดี๋ยวน้องหน่อยมาเดี๋ยวน้องหน่อยขึ้นมาเลยน้องหน่อยน้องหน่อย
ค่ะตั๊กแตนตั๊กแตนขึ้นบนเวทีค่ะ
พี่ตากะแตนชลดา
ตั๊กแตน
พี่ตากะแตนมีร้านทุกคนมาทุกร้านเลย
ค่ะ พี่เอครบยังพี่เอครบยัง
ครบยังคนไหนมีตกหล่นบ้างพี่ยูโดขา
แขกรับเชิญ เชิญทุกคนเลยค่ะแล้วก็
นะมาหมดแล้วนะ
เดี๋ยวขอเชิญ ผู้บริหารนะคะของผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะผู้บริหารจากเซ็นทรัลเวสเกตใช่ไหมคะ
ขอเชิญผู้บริหารจากโลดักเซรั่มนะคะ
น้องดิ โลนาเซรั่มนะคะ
ค่ะ ขอเชิญผู้บริหารจากพี่รมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้บริหารจากผลิตภัณฑ์ลินสเทียผลิตภัณฑ์ดูแลผิวด้วย
เชิญเลยค่ะพี่เอค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยพี่เอค่ะเชิญเลยค่ะพี่เอค่ะเชิญเลยพี่เอค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่เอค่ะ
เอาละค่ะ นี่คือศิลปินดารานะคะที่มาร่วมเปิดงานกับเราในวันนี้กับ A Fair ย้ำอีกทีนะคะ
เชิญนะคะ
งานวันนี้วันแรกจนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมงานกับเราเชิญได้เลย
จาก โลนานะพี่โยค่ะ
เอาละค่ะพี่เอเดี๋ยวเราจะเริ่มเขาน์ดาวน์กันแล้วนะคะสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการกับ A Fair by A Supachai ทุกท่านเรามาร่วมเขาน์ดาวน์ร่วมกันนะคะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังกันนะคะและจะเริ่มเปิดงานอย่างเป็นทางการถ้าพร้อมแล้ว ทุกคนขาช่วยด้านนับนะพร้อมไหมโอเค5 2 1
พ่อค้าแม่ขายที่มาตลาดเอแฟร์ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ
เริ่มแล้วค่ะการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะกับ A Fair by A Supachai นะคะของอร่อยเกรด A รวมกันอยู่ที่นี่นะคะมาร่วมงานกันได้เราอยู่ที่บริเวณของลานโปรโมชั่นเซ็นทรัลเวสเกตแห่งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินทุกท่านด้วยที่มาร่วมงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะ เย้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ครบไหมสื่อครบไหมคะได้ภาพครบแล้วนะ ครบไหมคะ เลิศมากไหมแม่ทำเพื่อแม่เลยค่ะ ทำเพื่อน้องลูกเอค่ะ เรียบร้อยนะทุกคนเรียบร้อยขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ และเชิญสื่อมวลชนสัมภาษณ์ที่ backdrop ได้เลยนะคะ
พี่เอค่ะขอบคุณนักข่าวสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะแล้วทุกร้านที่มาด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนที่มาช้อปปิ้งนะลูกแอนโทเนียนะขอบคุณมากมากเลยลูกแตงขอบคุณนะขอบคุณพี่เอสกันตพงศ์นะพี่เอสมีอะไรจะพูดนิดหน่อยไหม
พี่เอ็นโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
โปรโมทหน่อย
ยังไงบ้างวันนี้เชิญชวนให้คนมางาน
เดี๋ยวนะฮะ
A Fair หน่อยค่ะ
คือผมชอบเวลามางานกับพี่เอครับเพราะพี่เอชอบเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยบอกใครก่อน
ใช่ไม่บอกว่าให้ทำอะไรด้วย
ใช่
ร่าสะพายตั้งแต่ชุดพี่เอแล้วค่ะ
ครับ งานก่อนหน้านี้งานของพี่แตงโมผมเป็นคนเดียวที่ใส่ชุดสีไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ ส่วนงานนี้ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ดีก็บอกว่าเดี๋ยวเป็นพิธีกรโดยที่
เอาเหรอ
ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยเพราะเผื่อแบบว่าเพื่อนๆลงไปแล้วอาจจะมาช่วยพี่นะฮะ
โอเค
ได้ครับผม
ได้เลยได้เลยเอส
ครับ
ค่ะ
พี่เอ๋นะวันนี้มาเป็นสปอนเซอร์มาจากภูเก็ตเหมือนกัน
อ๋อใช่ พี่เอ๋
มาจากภูเก็ตเลยค่ะ มาถึงเมื่อเช้าสดๆร้อนๆเลยค่ะ วันนี้ก็มาในนามของสปอนเซอร์นะคะ
ใช
แบ่รนด์ลินเทียนะคะ ยังไงก็ฝากลินเทียสกินแคร์นะคะ
ใช่
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยค่ะ
ใช่
นี
นะคะ
่ขอบคุณมากมาก
พี่แตนก็มาร้องให้หลายเพลงเลยนะ
ใช
ใช่แล้วค่ะเมื่อสั่กครู่นี้ก็พบกันไป3เพลงแล้วเปิดตัวนะฮะถือว่าเป็น
คะ ใช่ เดี๋ยวพี่แตนต้องแนะนำร้านต่างๆบ้างนะพี่แตนนะ
หนูอยู่ด้านหลังสุดเลยค่ะ
โอเคอยู่หลัง
ตรงนู้น
ค่ะ
สุด FC ไปได้เลยพี่เอ๋ขา
เลยค่ะ ใช่ค่ะ ขายหลายอย่างเลยค่ะ
ไปเจอกันได้
ไปทุกอย่างเดี๋ยว
ใช่งั้นเดี๋ยวเราถามข้างหน้าบ้างดีกว่า
ใช่
ให้ช่วยโปรโมทหน่อย เอาจากใครดี เด่นคุณก่อนไหมเด่นคุณ
ให้พี่นัทสปาร์คช่วยถาม
ใคร เอาใครก่อนอ่ะเด่นคุณก่อนเลยเธอคนแรกเลยเด่นคุณ มางาน A Fair แล้วจะเจอกับอะไรบ้าง บอกกับทุกๆคนหน่อยค่ะ
เอแฟ
เอแฟ เอแฟ
ประทับใจมากๆครับเป็นเพลงที่
เอแฟ
เอแฟ
ผมรู้สึกว่าเพลงนี้อยากเอากลับไปออกกำลังกายแล้ว
เอแฟอะไรอย่างเงี้ย
เอแฟ
เด่นคุณเดี๋ยววันที่6แม่แรปโชว์ด้วยนะ
อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเด็แม่
เฮ้ย ตอนนี้เลยได้ไหมฮะ
teaser สักนิดหนึ่ง teaser สักนิดหนึ่ง
แม่จำเนื้อแรปไม่ได้ แรปแม่ก็ lip sync ลูกอย่าว่าแต่ร้องธรรมดาเลยแรปแม่ก็ต้อง lip sync
ตอนนี้มันติดหูเลยเอแฟ
ได้ เอแฟอะไรอย่างนี้ค่ะอะไรอย่างนี้ค่ะอะไรไหนลองพูดดิ
อะไรกันอย่างเงี้ย
เอแฟ
คะเอตัวเนี้ย
เฮ้ย
ถูกใช่ไหมคะ
ถูกอ่ะเอแฟอะไรอย่างนี้ค่ะ
แอนต้องพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ด้าลองพูดที่อะไรอย่างนี้ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำว่าอะไรอย่างนี้ก็คือของทุกของทุกร้านที่เราขายในงานเอแฟร์นะคะ พี่ดาพูดผิดเหรอพี่นัททำไม
หรอยังไงต้องบอกว่า
ตรงคีย์ไปค่ะอ๋อตรง
ตรงคีย์ไปต้องลงผิดคีย์ด้วยต้องผิดคีย์อแมนด้าเอาใหม่เลย
ไอ้ได้อย่างนี้ค่ะไอ้ได้อย่างนี้
เอแฟเสีย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเป็นแม่ต้องผิดคีย์ใช่ไหมพี่บิ๊กขาลองพูดสิคะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้
ครั้งหน้าพี่มิกต้องเอาร้านพี่มิกมาลงด้วยนะคะครั้งนี้พี่มิกเตรียมไม่ทันค่ะพี่ด้าขา
ใช่ ขอถามหนุ่มๆข้างหน้าหน่อยได้ไหม
หนุ่มๆได้เลยค่ะพี่ยูโด
แนะนำตัวหน่อยให้ทุกคนเขารู้จักหน่อยอ่ะ
ร้อยครับผม
ร้อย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 
ร้อยเพร้อยเพ
ร้อยเพ
ร้อยเพ
เดินพบหมดยังทั่วร้านยัง
ครบแล้วฮะโอเค
เป็นยังไงบ้าง
ร้อยเพฮะ
ร้อยเพ
ร้อยเพทุกร้านแล้ว
ต่อไปเลย
ครับชื่อยูโดนะฮะ
ได้เลยพี่เลยค่ะพี่เอกครับ
ยูโดครับยูโดครับ
ยูโด
ครับ
แนะนำหน่อยวันนี้คนที่อยู่ในเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชน
โอ้โหจริงๆคือพี่เอเขาเป็นคนสายกินอยู่แล้วอ่ะเขาต้องเลือกร้านที่มันเป็น
ค่ะ
the best มาอยู่แล้วครับก็อยากให้ทุกคนมากินกันเยอะๆก็มาหาพี่เอมาหาพวกเราได้ครับผมก็มาได้ครับมีถึง
ค่ะ นี่
มีแต่ความสนุกนะพี่ยูโดนะ
วันที่ 6 ใช่ครับมีความสนุกสนุกยังไงครับยุ่นสนุกยัง
ใช่
สนุกยังไงพี่
ไงดี
สนุกยังไงยุ่นมางานเอแฟร์มันสนุกยังไงยุ่นบอกหน่อยเร็ว
ยุ่นพี่โด กินสนุกยุ่นบอกเลยกินสนุก
ก็ ของกินเยอะครับแล้วก็อยากมาลองกิน พะโล้ของพี่เอด้วย
อยากกินพะโล้
พี่ดาคะอยากรู้ว่าพี่ยุ่นชอบกินพะโล้กี่ลูกคะ
ทำกิน
สักลูกสองลูกกำลังดี
ลูกพัมกิ้นเขาบอกลูกสองลูก
กำลังดีหนูกิน12 ลูก
โอ้โห
กินจุนะ
กินจุมากกินจุมาก
ทำท่าตอนกินไข่พะโล้ให้ดูได้ไหม
เออ
ทำให้ดูหน่อย
น้องผมกินเป็น
ไหนขอ
หลงลีหลงลี
หลงลีขอท่ากินพะโล้ที่อร่อยที่สุดในโลก
มา คือกินจริงเลยเหรอคะ
กินก็ดีครับกินก็ดี
เอากินจริงได้แล้วขอไข่พะโล้สักหนึ่งฟองได้ไหมคะ
ขอไข่พะโล้สัก
ได้ไหมได้ไหมไข่พะโล้สักหนึ่งฟอง
ทางด้านนี้
อ่ะก่อนลองไข่พะโล้มาเชิญชวนก่อนว่าด้วย
ใช่ตอนนี้ไม่ไปเดินสยามแล้วเพราะว่าร้อนมาเดินงาน
เหรอ
A fair เลยวันนี้
พอดีความสูงด้าเหมือนเด็กๆด้ามาเดินได้ไหมเผื่อจะได้ออก
พี่เนยโชติกา
พี่เนยมาแล้ว
พี่เนยมาเร็วพี่เนย
เชิญคุณเนยโชติกาค่ะ
ลูกสาวมาหมดเลยสาวจากพัทลุงค่ะใช่น้องเนยมาจากพัทลุง
โอ้มากันหมดเลยอ่ะ